พาไปดู MU49 ครับ งังงัง มันเลยครับเหมือน งังงังครับงังงัง แสงก็มันก็จะย้อนแสงหน่อยหนึ่งครับ อันนี้1ไฮนะครับ1ไฮเหลือๆครับอันนี้ โดย บายเสี่ยฟลุ๊คครับ เสี่ยฟลุ๊คหินปูน เสาปูนนะครับเสาปูนไม่ใช่หินปูน <laughs> ย้อนแสงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกมุมหนึ่ง ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ รถไถซิ่ง โบ๊ทเบาครับ นานๆลงคลิปครับ ทางนั้นก็ L4708 ครับ ตัวธรรมดา เรามาดู mu49 เราดีกว่า เสียงท่อก็จะ คู่ๆในแหลมๆนะครับ มันก็จะไม่แหลมเท่าท่อเดิมครับท่อเดิมมันเล็กมันจะแหลมกว่าอันนี้มันจะออกทุ้มๆกว่านิดหนึ่ง พาไปดูกลางๆนานะครับ ย้อนแสงนะครับเนี่ย นู่น งังๆเลย เจ้านี้ก็ ไถแล้วก็ปั่นนะครับไถไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ ไถไปแล้วรอบแรกได้อาทิตย์หนึ่งครับ แล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่งครับ ไถแล้วก็ปั่น ดูครับ ชิวๆเลยครับ ถ้ารถเล็กนี่ผมว่ามันแบบ รถเล็กก็จะ โคลงเคลงนะครับ รถใหญ่นี่นิ่มไปเลย สบายๆครับ สบายๆสไตล์ MU49 ประมาณนี้เลยครับ นี่ก็มาปั่นให้ เซดุลนะครับหรือ ทีมงานไทยเจริญนั่นเองครับ รถดำไทยเจริญนะครับทีมงานครับ นี่เป็นนาของเขานะครับนาใหญ่มากครับ นา ไร่กว่าเลยครับ เล็กสุดก็1ไร่นะครับนาเล็กสุดนี่รถเขาครับ นี่ก็ อีกรอบหนึ่งก็เก็บงานเลยครับเนี่ย รอบนี้ก็ปั่น ร่างๆไปก่อนครับ ดูชิวๆเลยครับเนี่ย สบายๆเลยครับ ไม่ใช่ดินทรายนะครับเนี่ย ดินเหนียวนะครับ เฮ้ย มันเป็น ดินทรายดำนั่นเลยครับแต่เอาดินเหนียวมาเทครับ มันก็จะ ง่ายๆครับ เจ้านี้ ง่ายๆแต่ก็กว่าจะเสร็จนะครับมันก็ต้องใช้เวลาครับ หมดน้ำมันไปด้วยไม่ใช่ว่าง่าย ทั้งน้ำมันทั้งรถ ชิวๆครับ ครับก็สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วย